คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดรจิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ
ใกล้ปีใหม่กันแล้วค่ะ มีปณิธานดีๆในปีใหม่นี้แล้วหรือยังคะ หรือทุกๆปีค่ะ เราตั้งปณิธานไว้ตลอดเลยค่ะ ที่ภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่ามี New Year Resolution ไว้บ้างหรือเปล่านะคะ เราอาจจะมีปณิธานปีใหม่กันในทุกๆปี สิ่งสำคัญไม่ได้มองว่ามีแล้วหรือยังและมีกี่ข้อนะคะ แต่อยากจะทราบว่าหลังจากมีแล้วค่ะ ประสบความสำเร็จกันกี่เรื่องค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะว่าอะไรที่ทำให้ปณิธานปีใหม่ค่ะ ไม่สามารถเป็นไปได้ดั่งใจคิดคะ และหลายๆคนเลยค่ะ โอ๊ยท้อจังเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ ล้มเหลวอ่ะ ทุกปีเลยอ่ะ ตั้งไปแล้วนะ ก็ทำไม่ค่อยได้ ส่วนใหญ่ค่ะ ล้มเหลวไปนะคะ เต็มที่เลยเนี่ย ทำไปได้ไม่เกิน หก สัปดาห์ค่ะ สถิตินะคะ บอกว่าผู้ใหญ่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีความตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แล้วก็โอ้โห วันที่เป็นวันที่ท็อปฮิตมากเลยในวันที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนั่นคือการยึดปีใหม่ค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นค่ะ แต่ภายใต้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยค่ะ มีน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่สามารถเอาให้ตัวเองนั้นประคองตัวเองให้รอดค่ะ ณ ช่วง สาม เดือนแรกค่ะ ของปีนั้นเรียกว่าทำได้ต่อเนื่องเนี่ยนะ เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เองค่ะ และทำได้ต่อเนื่องแค่ไหนคะ สาม เดือนแรกค่ะ ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะว่า เอ๊ะ เราก็ตั้งใจแล้วก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่นา แต่ทำไมอ่ะเราถึงทำไม่สำเร็จสักที จริงๆแล้วค่ะ มันก็มีเหตุปัจจัยหลายอย่างเลยนะคะ เหตุผลด้านจิตวิทยาก็ได้อธิบายไว้ด้วยกันหลายประการนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ อยากจะชวนดูก่อนค่ะว่า การที่เราบอกว่าเราจะตั้งปณิธานปีใหม่ค่ะ มันเป็นแค่ทำเป็นแฟชั่น หรือสิ่งที่เราพูดเป็นความอยาก หรือสิ่งที่เราพูดเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆ อาจจะต้องมานั่งพิจารณาก่อนนะคะว่าเราทำเป็นแฟชั่นหรือเปล่า เพราะถ้าทำเป็นแฟชั่นก็คือเราจะใช้การพูดตามอารมณ์ณปัจจุบันนะคะ ปีใหม่แล้วอ่ะ จะไม่เอาแล้ว จะไม่กินแบบเดิมแล้ว ฉันจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่อ่ะ ปีใหม่แล้วอ่ะ เดี๋ยวจะรักษาสุขภาพให้ดีขึ้นน่ะ ปีใหม่แล้วจะขยันมากขึ้นน่ะ ใครๆพูดกันค่ะ ใครๆบอกกัน เราก็เลยขอร่วมนะคะ เป็นหนึ่งในวงที่บอกด้วย เพราะส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องเนี้ยค่ะ ลดหุ่นก็ดีนะคะ เลิกอบายมุข ทำตัวให้ขยันขึ้น รักครอบครัว มีวินัยในตัวเองมากขึ้น รับผิดชอบมากขึ้นนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นคำพูดที่หลายๆคนเลยนะคะ ตั้งใจที่จะบอกตัวเอง แต่เป็นความตั้งใจ เราเรียกว่าคล้ายๆกับมัน in trend เฉยๆอะค่ะ พูดเป็นแฟชั่น พูดปุ๊บตามอารมณ์ณตอนนี้ เพราะว่ามันมีสิ่งแวดล้อมรอบข้างค่ะ บรรยากาศมันชวนให้พูดอะว่าฉันจะทำอะไรดีๆขึ้นมา แต่ถ้าพูดตามแฟชั่น โอกาสค่ะ สำเร็จเนี่ยแทบไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าณวันที่เราฉลองปีใหม่ สี่ห้า วันนั้นมันเป็นความสุข ซึ่งพอจบกับความสุข พอกลับเข้ามาในโลกที่เราจะต้องทำงานจริง การดำเนินชีวิตตัวเองจริงๆ แบบวันธรรมดาทั่วๆไปเนี่ย เราลืมเลือนนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะ เราต้องมาดูว่าถ้าความต้องการปีใหม่สิ่งที่เราตั้งใจนั้นเป็นแค่ความอยาก ความอยากก็เช่นเดียวกันค่ะ มันมาแบบลอยๆค่ะ มาแป๊บหนึ่งพออยากปุ๊บ แล้วเดี๋ยวมันก็จางหายไปขึ้นกับว่าความอยากนั้นค่ะ อาจจะมาแป๊บหนึ่งแล้วสุดท้ายแล้วมันก็จางหายไปได้ค่ะ สิ่งสำคัญจริงๆค่ะ ที่เราเรียกว่าเป็นข้อตั้งใจปีใหม่ ข้อตั้งใจปีใหม่นั่นหมายความว่าเราต้องรู้สึกและเห็นภาพกับมันจริงๆ เห็นภาพไหมคะว่าปีใหม่นี้ปีหน้าเราจะเป็นอย่างไรเคล็ดลับค่ะ ที่จะทำให้สิ่งที่เราตั้งใจสำเร็จไปได้คือเราเห็นภาพสุดท้ายก่อนค่ะ ภาพสุดท้ายหมายความว่าอะไร ภาพสุดท้ายคือภาพแห่งความสำเร็จ เช่น ถ้าบางคนบอกว่าเราอยากเห็นตัวเองเป็นคนขยัน ถ้าเราพูดว่าปีใหม่นี้ฉันจะเป็นคนขยันมากขึ้น แค่พูดแค่นี้นะคะ แต่ยังไม่เห็นภาพอะไรขึ้นมาในสมองตัวเองเลย หรือถ้าพูดแค่นี้ค่ะ มันยังไม่มีภาพอะไรปรากฏเลย โอ้โห โอกาสที่สิ่งที่เราพูดไว้ค่ะ จะล้มเหลวมีสูงมากค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดค่ะว่าสิ่งนี้เป็นความตั้งใจที่ต้องการให้เกิดจริงๆนะคะ เคล็ดลับคือขอให้เห็นภาพ สิ่งที่เราต้องการนั้นให้เห็นภาพสุดท้ายค่ะ ของภาพที่เราต้องการจริงๆด้วยค่ะ อย่างที่สองนะคะ ต้องถามตัวเองค่ะว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราตั้งใจไว้นะคะ มันเกินตัวหรือเปล่า คำว่าเกินตัวนี้นะคะ ไม่ได้ต้องการให้ลดความตั้งใจหรือเป้าหมายเรานะคะ จริงๆเราสามารถฝันหรือเราสามารถที่จะมีความคาดหวังตัวเองค่ะ ในสิ่งดีๆ ที่เราต้องการให้เกิดขึ้นและเป็นความตั้งใจให้เกิดขึ้นได้ แต่ถามนิดนึงค่ะ ถ้าเราบอกว่าเราจะเป็นคนที่หุ่นดี fit and firm แล้วก็มีซิกแพคนะ เราจะมีกล้ามนะคะ จะเปลี่ยนให้ไขมันเป็นกล้ามเนื้อขึ้นมาให้ได้ ต้องถามว่าสภาวะณปัจจุบันของเราค่ะ เราเป็นอย่างไรเอ่ย และสิ่งที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้นจริง กับค่ะ การลงมือทำของเราค่ะ ที่จะต้องทำให้เกิด เราคิดว่ามันเกินตัวเราไปไหม ถ้าเกินตัวเทคนิคง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องมีอะไรมากเลยค่ะ ลองบอกตัวเองนะคะ ว่าปีหน้าที่เราจะต้องการให้มีภาพฝันภาพนี้เนี่ย เราต้องการให้เกิดขึ้นเดือนไหนกันคะ ใช้หลักนะคะ ที่ภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่าเป็นหลักของ Smart Goal เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ตอนนี้ขอพูดย่อยๆเลยคือเริ่มต้นด้วยตัวเขาเรียกว่าเป็นภาพสุดท้ายก่อนก็คือกำหนด แล้วก็มีระยะเวลาค่ะ ภาพสุดท้ายที่เราต้องการให้สิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้น ตรงภาพสิ้นสุด ภาพสุดท้ายเราคิดว่าเราจะให้เกิดในช่วงเดือนไหนคะ และภาพสุดท้ายจะเป็นอย่างไรคะ มองให้เห็นภาพนั้นให้ชัดค่ะ เพื่อมันจะได้ปักธงเลยค่ะว่านะ เดือนมีนานะ เดือนสิงหานะ หรือเดือนกุมภานี้นะ เราจะเกิดขึ้นจริง ถ้าเป้าหมายใหญ่เกินไปสิ่งที่ทำคือซอยย่อยให้เป็นเป้าหมายเล็ก ฉันต้องการ โอ้โห ให้รูปร่างฉันดีฟิตแน่นเปรี้ย นั่นคือสิ่งที่จะเป็นภาพฝันตามที่ฉันต้องการเนี่ยคือเดือนสิงหา เพราะฉะนั้นเดือนกุมภาทำอะไรก่อนคะ เอาแค่ภาพหุ่นตัวเองค่ะ เห็นว่าตัวเองมีร่างกายที่ลีน เท่านี้ค่ะ หันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป้าหมายย่อยนะคะ จากนั้นแล้วค่ะ มองแค่ตรงนี้ไม่พออาจจะต้องถามตัวเองด้วยค่ะว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยค่ะ มันมีความหมายหรือมีความสำคัญอะไรกับตัวเองคะ หลายคนถ้าไม่รู้ว่าเราต้องการสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรค่ะ เราไม่ได้ตอบคำถามตัวเองว่า why ทำไมเราถึงทำอ่ะ มันทำแล้วมันจะได้อะไรกับตัวเราเองเหรอ บางทีการที่เราลงมือทำค่ะ เมื่อเจออุปสรรค เมื่อเจอนะคะ ปัญหาขึ้นมา เราพร้อมที่จะกลับมาอยู่ที่เดิมได้ทันทีค่ะ แต่ถ้าเราสามารถให้ความหมายตัวเองได้ว่าที่ฉันต้องการลดหุ่น ที่ฉันต้องการให้ตัวเองเป็นคนขยันขึ้น ที่ฉันต้องการให้ตัวเองมีความรับผิดชอบมากขึ้น มันจะเปลี่ยนชีวิตฉันไปยังไง มันมีความหมายกับฉันอย่างไรนะคะ สิ่งสิ่งนี้มันจะมีความหมายอย่างไรกับตัวของฉัน มันให้คุณค่าอะไรในความเป็นตัวฉัน หรือฉันเองจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นค่ะ จากการทำสิ่งนั้นได้สำเร็จเนี่ย มีมูลค่าเพิ่มได้อย่างไร ถ้าเราเริ่มเห็นภาพนะคะว่ามันมีประโยชน์ มันมีมูลค่า และมูลค่านี้มันได้กับตัวเราค่ะ ไม่ใช่เป็นไปตามเทรนด์ หรือตามที่ใครๆบอกว่าเราควรจะทำ เพราะว่าหลายๆคนบอกแล้วว่าเราขี้เกียจเกินไปแล้วนะ เราบอกว่าเราจะไม่ติดเกมละ เออ เราจะเลิกเล่นเกมละ อืม มันนึกไม่ออกเลยค่ะว่าเลิกแล้วเราจะได้อะไรหรอ แต่ถ้าเราได้พูดว่าเราเลิกแล้วนะคะ แล้วเราจะได้ สิ่งอะไรเข้ามาค่ะ เราจะมีเวลาที่มากขึ้น เราจะได้นะคะ อ่านหนังสือได้มากขึ้น เราจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆได้มากขึ้น เราจะได้เจอเจอเพื่อนได้มากขึ้น เรามีกิจกรรมอื่นๆได้เยอะขึ้นจากการที่ เรานะคะ สละเวลาจากเกมเนี่ยได้ทำ โอ้โฮ อีกหลายกิจกรรมเลย ซึ่งเราเองเราอยากจะทำมันมากเลย แต่ที่ผ่านมาเราไม่ได้ทำ เราเห็นภาพความหลากหลายของตัวเอง แล้วเราเห็นตัวเองค่ะ มันให้คุณค่า มันให้ความสุข มันให้เพื่อน มันให้สังคม พอมันเห็นตรงนี้แล้วมันเพลินใจค่ะ แล้วมันจะรู้ว่า โอ้โฮ มันมีความหมายกับเรามาก เพราะฉะนั้น ณ วันที่เรานะคะ พยายามที่จะฝึกตัวเอง ณ วันที่เราพยายามที่จะทำสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นกับตัวเองค่ะ ถ้ามันมีอุปสรรค มันจะเห็นได้ว่าเราจะยึดค่ะภาพสุดท้ายของเราไว้ แล้วเราจะยึดค่ะประโยชน์ที่เราจะได้จากสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ ไว้ด้วยนะคะ มีการศึกษาค่ะในปี สองพันยี่สิบ นะคะ ที่ตีพิมพ์ในวารสาร PLOS ONE นะคะ พบว่าค่ะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของคนที่ร่วมกันคิดนะคะ ว่าตัวเองจะมีปณิธานปีใหม่นะคะ ขึ้นมาเนี่ย อัตราความสำเร็จนะคะ โอ้โห ครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ คือแค่ครึ่งเดียวที่ตั้งใจในพรปีใหม่ และมีแค่ครึ่งเดียว หรืออาจจะมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ที่ทำได้สำเร็จออกมาได้จริงๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ สิ่งที่เราจะต้องสนใจ นอกจากการที่เรามองภาพสุดท้ายได้แล้ว นอกจากการที่เรามองว่ามันมีคุณค่าอย่างไรแล้วนะคะ ลองอีกอย่างหนึ่งก็คือ และมองไปที่กระบวนการค่ะ ช่วยมองนิดนึงว่า และกระบวนการที่เราจะทำให้สำเร็จเนี่ย ตรงนี้มันอาจจะต้องเห็นกระบวนการตัวเองเลยว่า ฉันจะมีพฤติกรรมอะไรหรอ ที่ฉันจะทำมันในทุกๆวันนะ เป้าหมายจะไม่สำเร็จเลยนะคะ ถ้าไม่มีเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการหรือไม่มีการลงมือทำค่ะ ลงมือทำในที่นี้คือเห็นภาพตัวเองก่อนว่า ภาพไหนที่เราอยากเห็นภาพตัวเองได้ทำสิ่งเนี้ย แล้วมันเป็นกิจวัตรของเราอะ มันเป็นนิสัยของเรา มันจะเป็นพฤติกรรมใหม่ มันจะเป็นอุปนิสัยใหม่ของเราค่ะ ที่เราจะทำมัน แล้วมันจะฝังอยู่ในตัวเราจริงๆค่ะ การบอกแค่ว่าฉันจะเลิกสูบบุหรี่ ฉันจะเลิกกินเหล้า ฉันจะเลิกเล่นเกม มันมองไม่เห็นภาพใหม่อะค่ะ ช่วยมองหน่อยว่าภาพใหม่ที่เราจะทำคืออะไร หรือพฤติกรรมอะไรที่เราจะใช้ในการเลิกค่ะ เห็นภาพตัวเองเลยว่าเราจะไปกับเพื่อนบางคน โอ้โห ไปทุกวันเลย ตอนนี้เห็นภาพตัวเองค่ะ สี่วันเนี่ยเราจะกลับบ้านค่ะ หรือเราอาจจะไปเล่นกิจกรรมอื่นแทน เห็นภาพตัวเองไปเล่นฟุตบอลแทน แทนที่จะไปจบกันนะคะ หลังเลิกงานไปนั่งที่ร้านเหล้า แต่เห็นภาพตัวเองที่วันจันทร์วันพุธนะคะ วันพฤหัสเนี่ย เห็นตัวเองอยู่ในสนามกีฬา เห็นภาพตัวเองกลับบ้าน ทำความสะอาดบ้าน ทำอาหารอร่อยๆ เห็นภาพตัวเองเล่นกับสุนัขที่บ้าน กับแมวที่บ้าน เล่นกับครอบครัวนะคะ มีความสุขกับครอบครัว หรือมีกิจกรรมอื่นๆแทนเนี่ย เราจะเห็นได้ว่ามันมีอะไรที่ทดแทน หรือมันมีกิจกรรมใหม่ภายใต้กิจกรรมเก่าค่ะ การที่เราเพียงพูดนะคะ และเราไม่เห็นการกระทำใดๆ และเราไม่เห็นภาพสุดท้ายค่ะ โอกาสที่เราจะเดินสู่ภาพฝันนั้น มันเป็นเรื่องยากมาก เพราะมันจะเกิดอาการมึนตึ๊บค่ะ แล้วฉันจะทำไงต่ออ่ะ แล้วมันจะเริ่มต้นทำไงดีอ่ะ โอ้ยทำไมมันยากอย่างเงี้ย โอ้ยไม่เอาแล้วอะ ไม่อยากทำแล้วอ่ะ โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ เราพร้อมที่จะมีข้อแก้ตัวได้ตลอดเวลาเลยค่ะ เพื่อทำให้เรานั้นกลับมาอยู่ที่จุดเก่าค่ะ ดังนั้นนะคะ ใกล้ปีใหม่ละ เริ่มกันใหม่เลย จำนวนข้อไม่ต้องเยอะนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ หนึ่งข้อทำทุกๆวัน ต่อเนื่องกันค่ะ ให้ได้นะคะ สองเดือน สามเดือน สี่เดือน ดีกว่าทำหลายๆข้อค่ะ และหยุดค่ะ ภายในเวลาแค่ สองอาทิตย์ค่ะ เปล่าประโยชน์เลยค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มนะคะ ฝึกพฤติกรรมเราไปเรื่อยๆค่ะ หนึ่งข้อนะคะ หนึ่งอย่าง พฤติกรรมที่ทำซ้ำๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ เพื่อฝึกให้เซลล์สมองของเรานะคะ มีการตอกย้ำ มีการเชื่อมค่ะ สร้างเซลล์ใหม่ แล้วก็มีการเชื่อมโยงนะคะ เซลล์ให้แข็งแรงขึ้น ระหว่างเซลล์ด้วยกันเนี่ย มันก็จะทำให้สิ่งที่เราสร้างใหม่ค่ะ เป็นนิสัยของเราได้ และเมื่อเป็นนิสัยเราได้ค่ะ นั่นแหละค่ะ นี่คือความตั้งใจในวันปีใหม่ของปีหน้าที่จะถึงเนี้ยค่ะ จะเป็นจริงได้ แล้วในปีต่อๆไปค่ะ เราจะภูมิใจในความสำเร็จตรงนี้มากเลย เพราะว่าเราจะรู้ว่าเราทำสิ่งนี้ได้สำเร็จ และเรารู้ว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร และเรารู้ว่าเราจะเริ่มต้นทำสิ่งนี้ได้อย่างไรนะคะ เอาเป็นว่าเริ่มต้นจากเรื่องง่ายๆก่อนนะคะ สมองค่ะ มันต้องการทำอะไร เขาเรียกว่า ช้าๆ สนุก ท้าทายมากกว่าสมองที่จะต้องทำอะไรอย่างเคร่งเครียด กดดัน และก็หนักเกินไปนะคะ สมองอาจจะบอกว่าไม่ไหวแล้วเธอ ฉันขอยกธงขาวยอมแพ้ดีกว่านะคะ สนุกท้าทาย แล้วก็ได้รับได้ฝึกทุกๆวันค่ะ ตรงนี้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นกับเราได้ค่ะ พบกันใหม่ในปีหน้านะคะ และหวังว่าข้อตั้งใจของเราจะทำกันข้ามปีค่ะ และทุกๆอย่างจะเป็นความจริงกันได้นะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ และขออวยพรปีใหม่มาณโอกาสนี้ค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ